สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ทีมงานหงมู่นะครับเราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเราอยู่กับสวนไม้ฮวงหัวลี่นะครับนี่เป็นแปลงใหญ่เลยนะฮะแปลงใหญ่แปลงนี้คือปลูกได้สวยงามมากนะครับเหมือนกับผมไปเดินอยู่ที่สวนไม้ฮวงหัวลี่ในประเทศจีนในประเทศเวียดนามคืออย่างนี้เลย นี่คือความฝันนะฮะความฝันของผมที่อยากให้เกษตรกรไทยได้ปลูกไม้ราคาแพงนะครับไม้ที่มีมูลค่าเพิ่มสูงที่สุดแพงที่สุดในประเทศจีนไม้มีเป็นหมื่นๆชนิดนะครับแต่ตัวนี้คือแพงที่สุดในตลาดจีนนี่อันนี้อันดับหนึ่งเลยและตอนนี้กำลังจะเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยนะฮะอันดับหนึ่งของการที่จะสร้างรายได้ก้อนโตนะฮะให้กับเกษตรกรในประเทศไทยเนี่ยจากนี้ต่อไปนะครับพืชผลทางการเกษตรทุกอย่างที่ราคาตกต่ำเนี่ยต่อไปเนี่ยนะครับจากนี้เป็นต้นไปเราต้องใช้ตลาดนำตัวไหนแพงเราจะปลูกตัวนั้น ตัวไหนมันดีตลาดมันโอเคมีความต้องการสูงเราจะเอาตัวนั้นนะครับผลิตตัวนั้นแล้วส่งกลับไปขายยังประเทศจีนวันนี้เราอยู่กับคุณปาริชาตินะฮะคือเจ้าของสวนนี้ใช่ไหมฮะอันนี้ผมอยากสัมภาษณ์นิดนึงคุณปาริชาตินี่ปลูกมาจำนวนกี่ต้นฮะ
ทั้งหมดทั้งหมด125ต้น
ในสวนนี้ 125 ต้น
ใช่
125 ต้นเนี่ยก่อนที่จะปลูกเนี่ยใครเป็นคนแนะนำครับหรือเราไปมีข้อมูลตรงนี้มาได้ยังไงฮะ
ก็แฟนเขาฟังวิทยุแล้วก็เขาก็บอกว่า อยากจะปลูกไม้พยุงแล้วก็บอกว่าเอ๊ะเขาเป็นไม้ห่วงห้ามไม่ใช่เหรอเขาก็บอกว่า
ครับ
เขาก็เลยบอกว่าเขาเปิดแล้วว่างี้
ครับ
เขาก็เลย ไปหาอาจารย์
อ๋อไปหาอาจารย์นพพร
ใช่
อาจารย์นพพรก็เลยแนะนำเลยพอดีตรงนี้เลยแล้วอาจารย์นพพรปลูกก่อนอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ครับผมปลูกไว้
ปลูกก่อนในเรื่องของ ไม้ฮวงหัวลี่นะอาจารย์นพพรก็เป็นทีมงานของหงมู่นะบริษัทหงมู่บริษัทหงมู่นี่คือบริษัทที่ทำเกี่ยวกับไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยก่อนใครในประเทศไทย
ครับ
เราทำมาก่อนเราปลูกทดสอบมา8
อืม
ปีนะฮะ8 ปีแล้วตอนเนี้ยต้นที่ปลูกต้นแรกในประเทศไทยนะชุดแรกเลยตอนนี้เส้นผ่าศูนย์กลาง8 นิ้วจะรุ่นนี้ฮะคือใหญ่มากนะ ตัวนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับที่ปลูกมาคุณปริชาติ
2 ปีกับ8 เดือน
เกือบ2 ปีกับ8 เดือน
ใช่
ตรงนี้สำหรับผมนะฮะดูแล้วเส้นผ่าศูนย์กลางนี่3 ถึง 4 นิ้ว อันนี้โตกว่ามาตรฐานนะ โตกว่ามาตรฐานทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมลองดูนะครับแต่ละต้นที่ท่านเห็นเนี่ยลองดูนะฮะ โอ้มันอลังการงานสร้างมากสวนเนี่ยนะครับร่มรื่นแล้วมันเป็นลักษณะที่แบบคล้ายๆสวนยางพารา เหมือนสวนยางพาราก็อย่างนี้เลยร่มรื่นอย่างนี้แต่สวนยางพารานี่เราต้องมากรีดทุกวันนะกรีดตลอดนะครับถึงจะได้ตังค์แต่ตัวนี้ไม่ต้องนะฮะจากนี้ไปนี่คุณรอเลยนะครับแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยมีอาจจะใส่ปุ๋ยมั่งน้ำไม่ต้องลดก็ได้หรือว่าถ้าลดน้ำได้ก็ยิ่งดีนะครับแล้วมันจะสร้างมูลค่าเพิ่มให้ท่านเนี่ยมหาศาล125ต้นเนี่ย มูลค่าเพิ่มนะครับขั้นต่ำก็หลักเงินล้านแน่นอนอะยังไงก็เงินล้านแน่นอนเพราะว่ามันแพงมากนะครับตัวเนี้ยนะ มันแพงมากในตลาดจีนเนี่ยมูลค่าต้นหนึ่งนะครับอย่างต่ำก็ 50,000 ถึง 100,000 บาทนะครับในประเทศจีน แต่ในประเทศไทยเนี่ยเราคิดขั้นต่ำก่อนคิดขั้นต่ำก็คือคิดราคาเท่ากับไม้พยุงไทยถ้าคิดราคาเท่าไม้พยุงไทยกิโลกรัมละ500 บาทก็ตกประมาณต้นละหมื่นอันนี้คือราคาขั้นต่ำนะ 10,000 บาทก็จะตกประมาณ1,200,000 บาทแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตัวนี้มันแค่ประมาณที่สักประมาณไร่ได้ไหมฮะ
ได้ได้พี่
ประมาณไร่หนึ่งถ้าสมมุติท่านผู้ชมครับท่านลองคิดตามผมนะอันนี้1ไร่นะ1ไร่เนี่ย1 ล้านบาทเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดามากสำหรับการปลูกไม้ฮวงหัวลี่ ในประเทศไทยนะฮะแต่ถ้าสมมติคุณปลูก10ไร่10ไร่ก็10 ล้านบาทคนไทยเนี่ยปลูกอ้อยเนี่ยเกิน10 ล้าน10ไร่นะแต่ละคนปลูกเกิน10ไร่กันทั้งนั้นน่ะปลูกมันสำปะหลังก็เกิน10ไร่ทำนาเนี่ยเกิน10ไร่แน่นอนนะครับแต่ว่าที่จะกำเงิน10ล้านเนี่ยมันหายากเหลือเกิน ที่จะคว้าถึงเงิน10ล้านเนี่ยมันเป็นอะไรครับเพราะว่า สุดท้ายตายที่ตลาดนะครับเราจะผลิตอะไรผลิตได้หมดข้าวนี่ทำมาไม่รู้ตั้งเท่าไหร่นะแต่สุดท้ายมากิโลละ6 บาทตันละ 6,000 อย่างเงี้ยตันละ 6,000 7,000เป็นอย่างอื่นเนี่ยคือเราสู้มาหมดแล้วเราทำมาหมดแล้วคุณปริชาติครับเมื่อก่อนทำอะไรมาก่อนฮะตรงนี้
อ๋อตรงนี้ปลูกกุหลาบ
ปลูกกุหลาบ
อืม
รายได้ดีไหมให้กุหลาบ
ก็มันรายได้มันก็ดีอยู่นะแต่ทีนี้มัน
ครับ
บางครั้งอะมันต้องฉีดยาแล้วก็
ครับ
ถ้าเพลี้ยลงมันต้องฉีดเกือบทุกวันน่ะ
คือพูดง่ายๆมันยากกว่ากัน
ใช่
เรื่องของโรคแมลง
ใช่ใช่
ปุ๋ยก็ต้องใส่
ใช่
ปุ๋ยโรคแมลง
อืม
แล้วก็เรื่องตลาดนี่แน่นอนไหม
แน่นอนอยู่ตอนนั้นน่ะ
คือพูดง่ายๆว่าถ้าตลาดแน่นอนแต่ดันดูแลยาก
ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ไม่
อ๋อตอนนี้ตลาดก็ไม่ดีอีกต่างหาก
ไม่ดีไม่ดี
สรุปแล้วปลูกก็ยากตลาดก็ไม่ดีอีก
เออ
อันนี้นะครับคือ สินค้าทางการเกษตรสุดท้ายตายที่ตลาดที่ผมบอกว่าทำไมเวลาคุณมองตลาดในประเทศไทยมันถึงยากเพราะอะไรเพราะคนไทยเนี่ยนะตลาดมันแคบ70ล้านคนแต่คุณรู้ไหมว่าตลาดจีนเนี่ย 1,400 ล้านคนมันใหญ่กว่าประเทศไทย20เท่า20เท่านะฮะ คือมันใหญ่กว่ากันจริงๆแล้วคราวนี้ในตลาดจีนเนี่ย ไม้ที่แพงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งเลยคือตัวนี้นี่เองคือไม้ฮวงหัวลี่เพราะฉะนั้นถ้าเราปลูกตัวที่แพงที่สุดเนี่ยเอาตัวนั้นน่ะ
อืม
ผลิตที่ประเทศไทยแล้วส่งไปขายประเทศจีน
อืม
นะฮะอันนี้คือมันทำเงินมหาศาลแน่นอน
อืม
ถ้ามันไม่ดีจริงนะเขาไม่ลักลอบตัดจนหมดประเทศไทยนี่ถามว่าตอนนี้อยู่ในป่าเหลือไหมไม้พยุง ต้นใหญ่ๆนี่ไม่เหลือแล้ว
จริง
แล้วอยู่ในวัดในโรงเรียนเขาก็ไปตัดหมด
เออ
มันไม่เหลือแล้ว
ใช่
ตอนนี้ถ้าไม่ปลูกเนี่ยมันจะได้ขายไหม เขาจะไปเอาที่ไหนอะ สุดท้ายก็ต้องมาซื้อเรานะครับแน่นอน 100% แต่คราวนี้สิ่งที่ฝากนะครับท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับว่าทำไมบริษัทหงมู่จะต้องมาทำตรงนี้นะครับในเรื่องของตัวนี้เพราะว่า ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ให้สร้างความยั่งยืนนะครับให้เกษตรกรไทยสร้างเงินก้อนโตก้อนมหาศาลกลับเข้ามาในประเทศไทยเอาเงินจากคนจีนมาให้เมืองไทยแต่ทั้งนั้นทั้งนี้มันอยู่ที่ กฎหมายด้วยนะฮะกฎหมายตัวนี้มีใบรับรองสายพันธุ์ไหมฮะ
มี
มีนะครับ
มีค่ะ
เพราะฉะนั้นสำคัญนะฮะพี่เดือนฝากไว้ด้วยนะครับพี่เดือนนี่เป็นทีมงานของหงมู่นะฮะที่ดูแลเกษตรกรผู้ปลูกแถวนี้หลายๆสวนเลยวันนี้เราพาไปดูมาหลายสวนมากนะฮะและยังเหลืออีกเนาะยังเหลืออีกหลายสวน พี่เดือนตอนแรกเนี่ยที่มาแนะนำเกษตรกรผู้ปลูกเนี่ยหลายๆท่านที่เนี่ยยากไหมกว่าจะทำความเข้าใจได้
โอ้ยากมาก
ยากมาก
โอ้โหทุกอย่าง ยกเรื่องหนี้สินอะไรก็แล้วทำนากันมาเป็น10 ปีเนี่ยรวยไหม มีแต่หนี้
ใช่
ลองมาทดลองปลูกอันนี้ดูซิ เราก็คิดอย่างนี้นะ
คือ ที่เล่ามาเนี่ยทุกอย่างใช่หมด
ใช่แต่เขากลัว
เขากลัวว่า
หลอกขายต้นกล้าปิด
ใช่
เออ
บริษัทหนี
ครับ
ใช่เออ
อันนี้คือ
คือคำถามทั่วไปเลยคำถามทั่วไป
รอบๆเลยรอบๆตัวใช่ใช่ค่ะใช่
กลัวว่าปิดบริษัทหนี
ใช่
คือหลอกขายกล้า
พี่ ใช่พี่ถึงได้ว่าขอให้คุณโต้งมาทุกปีทุกปีเวียนกันมาอย่างเงี้ยเขาจะได้
หลอกขายกล้า ผม ไปทุกปีครับแล้วไปทุกที่ในประเทศไทย77จังหวัดไม่มีจังหวัดไหนที่ผมไม่ไป
ใช่ ใช่ ค่ะ
บันนังสตาผมก็ไปมาละ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ผมยังไปเลยภาษาอะไรกับ
อันนี้ของเขาเนี่ย
จังหวัดอื่นๆในประเทศไทยแต่ที่แน่ๆนะครับถ้าสมมุติว่าบริษัทหงมู่เนี่ยขายต้นพันธุ์แล้วก็ปิดบริษัทหนีผมบอกเลยนะผมไม่มาหรอกวันนี้ที่ผมมาเพราะผมมาดูแลเกษตรกรผู้ปลูกเนี่ยว่าโตไหมมันโตตามมาตรฐานไหมติดปัญหาอะไรหรือยังไงที่ขาดเหลือที่จะให้บริษัทช่วยดูแลได้เพราะว่าเราจะดูแลเกษตรกรนี่จนถึงขั้นส่งไม้ไปขายยังประเทศจีนนะเอาเงินประเทศจีนกลับมาให้เกษตรกรแล้วถามว่าหงมู่ได้ไหมหงมู่ก็ได้ส่วนหนึ่งแล้วเราได้ด้วยกันแต่ผลประโยชน์ส่วนใหญ่ตกถึงคนปลูกตกถึงเกษตรกรอันนี้สิมันเป็นเรื่องที่เราโตไปด้วยกันโตไปด้วยกันพี่เดือนได้ไหมได้ตอนที่
ใช่ใช่ค่ะ
รวบรวมไม้ใช้กับพีไม้ก็ต้องมีส่วนได้
อืม
ทุกคนต้องพูดความจริงกันนะ
ใช่
ทุกคนต้องได้ด้วยกัน มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ว่าสมมติเกษตรกรเนี่ยนะสมมติเกษตรกรปลูก120ต้น แล้วเราจะส่งไปจีนเองเนี่ยผมถามว่าคุณเปิด LC กับบริษัทที่จีนคือพูดง่ายๆส่งของไปแล้วจะได้ตังค์มาไหม นี่มันสำคัญเรื่องเอกสารสัญญาต้องใช้ระหว่างบริษัทกับบริษัท คือต้องทำสัญญากันแล้วมันฟ้องร้องกันได้พูดง่ายๆถ้าส่งไม้ไปแล้วคุณไม่เอาตังค์มาให้ทำไง อย่างเงี้ยนะครับในเรื่องของกฎหมายการขึ้นทะเบียนแปลงปลูกขึ้นทะเบียนแปลงเพาะทุกอย่างเนี่ยเกษตรกรทำเองได้ไหมยากมากนะครับต้องไปขออนุญาตไซเตสจากประเทศจีนให้อนุญาตก่อนประเทศไทยต้องอนุญาตให้เข้ามาต้องตรวจสอบกันโอ้โหพูดง่ายๆมันลำบากอะแต่ถ้าเราทำงานเป็นทีมอย่างเงี้ยนะครับไม่ต้องคิดอะไรเกษตรกรปลูกไปเลยปลูกไปปลูกเยอะที่สุด แล้วก็ปลูกถ้าติดปัญหาตรงไหนมาสอบถามทีมงานนะอาจารย์นพพรก็เก่งเรื่องนี้นะเพราะว่าอาจารย์นพพรปลูกมาก่อนคนอื่นนะในสุพรรณเนี่ย ในสุพรรณเนี่ยเคยไปเห็นสวนอาจารย์นพพรไหมฮะ
ไป
ไปดูมาแล้วเนาะ
ไป
แล้วคราวนี้พอมาดูสวนนี้อาจารย์นพพรมาดูสวนนี้โอ้โห
สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลย
สุดยอด อาจารย์ที่ปลูกตัวนี้มาก่อนอาจารย์บอกสุดยอด
เมื่อวานมา
ก็สวยจริงๆนะฮะ
เมื่อวาน
ก็สวย
โอ้ย
เมื่อวานมาเห็นบอกโอ้โห
ของผมก็สวย
ไอ้ป้า <laughs> ขนาด
นี่ต้องขอถามอย่างนี้ครับว่าเทคนิคการปลูกมีเทคนิคยังไงทำไมถึงปลูกสวยสวยสวยกว่าหลายๆแปลง
โอ้
ใส่ปุ๋ยยังไงอ่ะ
แฟนเป็นคนดูแล
อ๋อเอาวันนี้แฟนมาไหมฮะ
แฟนอยู่แต่เขาไม่ค่อยคุยกับคนอื่นหรอกเขาเป็นคนที่อาย
อ๋อโอเค เทคนิคเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยคืออะไรเราก็อยากรู้เหมือนกันนะ
เขา
อาจารย์ผมฝากอาจารย์นพพรเจาะเทคนิคมานิดนึงว่าเขาทำยังไงถึงสวยหรือว่าปุ๋ยมันเหลือจากกุหลาบเยอะ
นะ
ปุ๋ยที่ใส่กุหลาบมาหลายปีเนี่ย
ตรงนั้น ตรงนั้นมีส่วนอ่ะคุณโต้งพอมาว่า
ใช่ไหมฮะ
เขารดน้ำเรื่อย
แล้วก็ถ้าเกิดว่า
เขาปลูกกุหลาบ
ถ้าเขาทำนาน้ำในร่องมันจะเต็มตลอดอ๋อแล้วก็แฟนเขาก็ตอนปลูกเขาจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์รองพื้น
อ๋อ อ๋อปุ๋ยอินทรีย์รองพื้น
ใช่
โอเค
แล้วก็ตอนปลูกตอนนั้นเดือนพฤษภานะร้อนมากเลยนี่
ครับ
เป็นคนปลูกเอง
ครับ
แฟน
คือยังไม่เข้าฝนเลยเราไม่ต้องปลูกฝน
โอ้โหตอนนั้นร้อนมากหน้าแล้งอ่ะ แต่บอกโอ้โหพ่ออายทำไมเอามาปลูกตอนหน้าแล้งเขาก็ไปตีเทือกปลูกคนเดียวอะก็พอปลูกเสร็จก็รดน้ำ ทีนี้พอเข้าวิทน้ำมาก็จะทำไอ้ คูมน้ำซึมอะ
ครับ
น้ำก็ยังมีตลอดก็ พอลดมั่งไม่ลดมั่งเงี้ยแฟนก็เวลาปุ๋ยใส่ข้าวเรือเขาก็จะมาโยนแล้วทีนี้ หญ้าบางทีหญ้าเนี่ยรกท่วมขนาดนี้เลยนะเราก็จะปล่อยให้หญ้าท่วมไปก่อน
ครับ ครับ
แล้วเราก็ใช้ยาฆ่าหญ้าน่ะแบบเผาไม้นะฉีดพอฉีดแล้ว หญ้ามันก็
ยุบ
ยุบแล้วก็เป็นปุ๋ยดิน
เป็นปุ๋ย
อ๋อ
ก็จะร่วนเนี่ยนี่เราจะทำแบบเนี้ย
เนี่ยอาจารย์สูตรนะครับสูตร
แล้วแฟนก็เขาก็จะเอาปุ๋ยมาโยนเรื่อยปุ๋ยคอกแล้วก็ปุ๋ย
ได้กินปุ๋ยบ่อย
ครับ คือการเรียนรู้นะ
กำสองกำก็โยนเขากิน เออนั่นแหละ
มันไม่สิ้นสุดนะฮะการเรียนรู้นี่ผมเคยเห็นแบบนี้นะ ผมเคยเห็นเมื่อ5 ปี 6 ปีที่แล้วที่ผมไปดูที่จีนนะ เราเห็นในเมืองจีนนี่ที่คลิปแรกๆที่ผมเคยพาไปดูเนาะ
อืม
เห็นต้นแบบนี้แล้วผมไปเดินในดงต้นแบบนี้แล้วผมรู้ว่าแต่ละต้นมันแพงไงผมก็เลยเมื่อไหร่มันจะไปถึงเมืองไทยสักที เมื่อไหร่เมืองไทยจะเป็นแบบนี้ถ้าเป็นแบบนี้ไม่มีใครจนแน่นอนไอเราก็มาเดินอยู่ในเมืองไทยเห็นแต่ป่ายางสวนยางพาราสวนยางพาราราคามันไม่ดีไง คนไทยปลูกเก่งถ้าเปลี่ยนเป็นยางพารากลับมาเป็นตัวนี้ได้เนี่ยเกษตรกรไทยยังมีเงินอีกมหาศาลเยอะแยะนะครับก็ฝากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับนี่คือของจริงที่ผมเห็นแล้วผมชื่นใจนะฮะว่า
อีกรายหนึ่งยังไม่ได้ลง
มันโตได้ขนาดนี้เนี่ยไม่ได้โตต้นเดียวนะครับโตแบบนี้เลยหลักการใหญ่ๆที่จับได้เมื่อกี้ก็คือว่า1น้ำ2ปุ๋ย
ปุ้ยก็ ส่วนมากหนุ
ก็ใส่ทีแรกไอ้พวกนี้แหละ
แล้วก็ลองก้นปุ๋ยอินทรีย์นะฮะแล้วก็
อ่ะ
เขาก็ต้องหว่านลงมั่งปุ๋ย
ก็มีบ้างพี่มีบ้างแต่ก็ไม่บ่อยหรอก
นะฮะ เพราะว่าดินเนี่ยเมื่อกี้ที่เราไปดูสวนอื่นๆมาดินก็ไม่น่าจะต่างกันเนาะเพราะว่าในจังหวัดสุพรรณก็ดินไม่น่าจะต่างกันเยอะอาจจะเป็นที่การดูแลนะครับแล้วเรื่องของโรคแมลงเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างไหมฮะ
ไม่มีเลยนะไม่มีเลยไม่มีเลยพี่
ที่ปลูกมา ไม่มีเลย ไม่เคยพ่นยาเลย
เออไม่มีเลย <laughs> ไม่เคยพ่นยาไม่เคย
โอ้สุดยอด ไม่มีพ่นยาไม่มีอะไรเลย
มีแต่เวลาตอนจะโตนะโอ้โหค้ำไม้ไว้เถอะแฟนนี่เนี่ยไม้เนี่ย
อันนี้มีการค้ำไม้ไหมฮะตอนแรก
มี เนี่ยเต็มหมดเลยเนี่ยเมื่อไม่นานนี้แหละ
ค้ำเนาะ ครับ
เขาบอกว่า ก็บอกว่ามันใหญ่แล้วพยุงตัวเองได้แล้ว
ครับก็ปล่อยไม้ได้เลย
<laughs> ใช่
อันนี้มีหลายๆท่านนะครับที่ถามนะครับสอบถามมาว่ามันแตกต่างกันยังไง ถ้าสมมติว่าสวนที่ไม่ได้ดามไม้เนี่ยมันจะเป็นยังไงสวนที่ไม่ได้ดามไม้เราพาไปดูหลายที่นะฮะมันก็จะมีคดๆงอๆคดๆงอๆแต่ถามว่าขายได้ไหมชั่งกิโลขายได้เหมือนกันแต่ตอนที่เวลาจัดส่งไปจีนเนี่ยเวลาเราไปยัดตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมันจะกินพื้นที่คือมันงอไงมันกินพื้นที่มันใส่ได้15ลำอย่างเงี้ยแต่ถ้า15ต้น ต้นเพราะมันคดงอแต่ถ้าสมมติว่าต้นตรงๆแบบเนี้ยมันใส่ได้เยอะมันอัดเข้าไปได้เยอะในตู้คอนเทนเนอร์อาจจะ50ลำอย่างเงี้ยไอตัวนั้นได้15ลำอันนี้ได้50ลำคราวนี้แต่ละตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยส่งไปจีนเนี่ยนะคือตู้ละเป็นแสนเนี่ยค่าส่งแสน200,000 บาทต่อตู้
อืม
ค่าใช้จ่ายมันสูงกว่าคราวนี้เราเวลาซื้อเนี่ยราคามันก็อาจจะต้องลดลงมาเพื่อจะบวกค่าขนส่ง
อ่าอ่า
นะฮะเพราะฉะนั้นต้นตรงแบบนี้ดีกว่าเอาจริงนะอันนี้คือพูดในเชิงของอุตสาหกรรมมันต้องเป็นแบบนี้ แล้วก็ฝากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับว่าสิ่งที่ท่านคิดว่ามันลำบากมันยากนะครับก็คือ เราปลูกไม้ราคาแพงเนี่ย เราจะต้องดูแลรักษาถึง10ปีไหมไม่นะครับอันนี้คือคำตอบที่มีคำตอบให้ท่านเลยตัวนี้ถึง3ปียังฮะ
ยัง
ยังไม่ถึง3ปี2ปีเท่าไหร่ฮะ
8 เดือน
2ปี8เดือนผมท้าพิสูจน์เลยครับท่านเหนื่อยไม่เกิน3ปีถ้าท่านดูแลได้แบบนี้นะเหนื่อยไม่เกิน3ปีมันจบเลยนะ จบมาเลยหมายถึงเอาไม้ออกไม้ดามเนี่ยเห็นไหมครับ
อันนี้ก็จบเลยนะ
เอาไม้ดามออกแล้วสวนนี้จบเลย ลักษณะเหมือนสวนยางพารานะครับสวนยางพารานี่ที่ท่านเห็นเนี่ยอันนี้คือจบแล้วถามว่าท่านต้องทำอะไรอีกไหมไม่ต้องฤดูฝนอาจจะซื้อปุ๋ยมาสักกระสอบหนึ่งฤดูฝนค่อยๆใส่ ต้นฝน กลางฝนปลายฝน พอเวลาใกล้จะหมดหน้าฝนอาจจะขุดรอบนะครับมันมีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือขุดรอบขุดสี่มุมนะครับห่างจากต้นมา50เซนขุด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 สี่มุมเรียบร้อยก็ปุ๋ยคอกนะฮะปุ๋ยคอกแล้วก็กับปุ๋ยไอ้ปุ๋ยสูตร15 15 15ก็ได้
อืม
ยัดลงไปเรียบร้อยกบดินไว้ เขาอยากกินเมื่อไหร่ให้เขากิน ไม่มีปัญหาเดี๋ยวก็โตเอง
อืม
มีน้ำเมื่อไหร่ก็ค่อยกินไม่มีน้ำก็ยังไม่ต้องกิน ประมาณนี้นะครับคือมันจบนะฮะมันจบท่านมีอาชีพอะไรท่านไปทำอาชีพของท่านทำมาหากินหาเงินไปแต่บอกเลยว่าถ้าผ่าน3ปีไปแล้วเนี่ยท่านรออีก7ปีโดยไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับสบายมากท่านไปทำมาหากินอย่างอื่นพอ10ปีผ่านไปปุ๊บมูลค่านะครับอย่างต่ำๆต้นละหมื่นอย่างต่ำเลย แต่ว่าราคาถ้าสมมุติว่าราคาในท้องตลาดนะเวลานั้นๆน่ะมันเป็นต้นละ20,000มันก็ได้ตามนั้นถ้าต้นละ30,000มันก็ได้ตามนั้นนะครับคือราคาในท้องตลาดนี่ไม่มีใครที่จะสามารถหนีไปได้จากข้อมูลความเป็นจริงนะเพราะโลกโซเชียลมันเร็วเนาะ ราคาเท่าไหร่มันก็อยู่ประมาณนั้นแหละที่จะส่งออกไปยังประเทศจีนได้นะครับแต่ที่แน่ๆมันแพงกว่าพยุงไทยแน่นอนแหละพยุงไทยมันได้10,000อ่ะ20 กิโลนะครับปลูก10 ปีเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ10 นิ้วก็คือมันจะมีเนื้อไม้เนี่ยประมาณ20 กิโล ถ้าเทียบราคากับพยุงไทยเนี่ยกิโลกรัมละ500 บาทก็ตกประมาณ10,000นะครับอันนี้คือราคาขั้นต่ำแต่แพงกว่านั้นแน่ ผมไม่อยากพูดว่ามันแพงกว่านั้นแต่ว่าคืออย่างนี้ครับโลกโซเชียลเนาะถ้าเราไปบอกว่ามันแพงมากเนี่ยอย่างนั้นมันก็ ลวงโลกอีกแล้ว
อ่าอ่
เวอร์อีกแล้วโอเวอร์นู่นแต่ถ้าผมเอาราคาพยุงไทยมาเป็นฐานเนี่ยไม่มีใครว่าโอเวอร์เพราะพยุงไทยทุกคนรู้นี่ราคามันอยู่ที่กิโลกรัมละ500 บาทอย่างนี้มันก็ไม่น่าเกลียดนะฮะ เดี๋ยวมันจะมีคนมาโจมตีอะไรเยอะเดี๋ยวมันจะไม่เกิดนะครับในการที่เราจะส่งเสริมให้เกษตรกรได้มีทางเลือกใหม่ๆนะครับสุดท้ายนี้อยากให้อาจารย์นพพรฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านครับจากคนที่คลุกคลีเป็นคนแรกๆไม้พวกนี้ในจังหวัดสุพรรณบุรี
ครับ
ฝากเลยครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ สำหรับ รายนี้นะครับคุณปริชาตินะครับ ใหม่ๆไปพบผมนะครับที่สวนผมอะเพราะว่าผมปลูกไว้แล้วแต่ว่าต้นไม้ก็ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่
ใช่
นะครับผมปลูกไปได้น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก2 เดือน นะครับประมาณ2 หรือ 3 เดือนแต่ว่าก้าไม้มันก็อยู่ที่ประมาณสัก2 เมตรหรือเมตรเศษๆนะครับ คุณปริชาติไปบอกอาจารย์หนูอยากปลูกไม้พยุงอย่างเงี้ยแล้วผมก็เลยอธิบายให้ฟัง นะครับอย่างที่คุณโต้งอธิบายนั่นแหละครับ ตามวิชาการนะครับ ก็เลยบอกน้องปลูกเถอะ น้องทำอะไรอยู่ บอกหนูปลูกกุหลาบ อยู่ อาจารย์ตอนเนี้ยดอกกุหลาบมันไม่ได้ผลนะหนูต้องฉีดยาหนักเลยราคาก็ใหม่ๆก็ดีแต่ตอนนี้มันไม่ค่อยได้
อืม
อย่างเงี้ยนะครับ ผมก็เลยบอกอ้าวดี มีพื้นที่เท่าไหร่ เขาบอกประมาณสักไร่หนึ่ง ผมก็คำนวณไร่หนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ100 หรือ100กว่าต้นประมาณนั้นนะครับ บอกเอาดิก็เลยมาดูที่กัน
ใช่
มาดูที่เนี่ยนะครับก็เลยบอกอ้าวปลูกประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็มานำก้าไม้มา
พี่เดือนเอากาไม้มาส่ง
นะครับผมก็ มีเอกสารให้พร้อมเสร็จเรียบร้อยนะครับจากบริษัทก็คือจะต้องออกเอกสารให้ควบคุมต้นไม้ให้ทั้งหมดเป็นไม้ สายพันธุ์เวียดนามทั้งหมด นะครับ
ใช่
125 ต้น
ใช่
แล้วก็ปลูกมานี่นะครับเนี่ยต้นไม้เนี่ย ปลูกมาณตอนนี้
สวยมาก
2 ปีกับอีก8 เดือน
ใช่
สวยมาก
ก็เป็นแบบนี้นะครับ หน้าอยู่ที่ประมาณ4 นิ้ว
3 4
นะครับอยู่ที่ประมาณ4 นิ้วแต่ว่าทุกต้นนะครับบางต้นเกือบ5 นิ้วนะครับ ก็สวยมากก็ฝากผู้ชมนะครับว่า เราเปลี่ยนวิธีคิดนะครับเรามัวปลูกอ้อย ปลูกมัน มันก็เป็นของคนอื่นหมด ไม่เป็นของเราสักทีหนึ่งแต่ถ้าหากว่า เรามาปลูกไม้ตัวนี้นะครับไม้พยุงสายพันธุ์ไหหลำและก็เวียดนาม นะครับ รับประกันครับว่าได้มาตรฐาน มีตลาด รับซื้อเพราะว่าบริษัทเราซื้อคืนทั้งหมดนะครับ เราจะรวยไปด้วยกันนะครับ ถ้าสนใจติดต่อได้นะครับ เบอร์ผมนี่ 0615591697 ที่สวนรวยอุ่นทรัพย์นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับผมคุณปริชาติครับจากที่เราปลูกมาเนี่ยผมอยากให้คุณปริชาติเนี่ย ฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ว่าตัวนี้มันปลูกง่ายไหมมันน่าปลูกไหมนะครับในนามของคนที่ปลูกมา
ก็มันก็ปลูกง่ายอยู่ก็ ไม่ๆแล้วก็ สนใจเขาสักให้เขาโตให้เขาแบบดูแลตัวเองได้ก็คือ สักประมาณเดือนสองเดือนให้แล้วก็รดน้ำเขาบ่อยๆหน่อยหนึ่งปลูกครั้งแรกนะ แล้วก็พอเขายืนต้นได้เราก็เอาไม้มาค้ำแล้วก็ ไม่ค่อยได้ รดน้ำเขาหรอกเพราะว่าในร่องสวนมันจะมีน้ำอยู่แล้ว แล้วก็
แต่ว่าปลูกง่ายมาก
ง่ายแล้วก็ ใส่ปุ๋ยมั่งนิดหน่อยแต่ปุ๋ยก็ไม่ค่อยได้ใส่
ครับยังไม่ถึง3 ปีได้ขนาดนี้ โอเคนะครับท่านผู้ชมทางบ้านครับเห็นไหมครับที่เราคุยกันมาดูคลิปเก่าๆนะฮะของ คุณโต้งไผ่ยักษ์นะครับช่องคุณโต้งไผ่ยักษ์ดูใน YouTube กดคำว่าบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ก็ได้กดคำว่าไม้ฮวงหัวลี่ก็ได้กดคำว่าพยุงไหหลำพยุงเวียดนามขึ้นหมดนะฮะ ถ้าแบบนี้นะครับมันจะเป็นอันไหนที่มันจะเป็นประโยชน์สำหรับเกษตรกรแล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับประเทศชาติเรานะครับก็คือหาตัวใหม่ที่มันมีราคาแพงแล้วนำเงินจากต่างประเทศกลับมาให้เกษตรกรอันนี้มันดีกับทุกคนนะฮะดีกับประเทศของเราด้วยนะดีกว่าเราไปขายตามตลาดพวกนี้ขายกันไปขายกันมาราคาก็ขึ้นขึ้นลงลงนะเราไม่เอาละเรามองตลาดจีนดีกว่าตลาดจีนมันใหญ่กว่าเยอะเราทำอะไรก็แล้วแต่ส่งไปยังประเทศจีนเอาเงินคนจีนกลับมาให้คนไทยเนี่ย พี่เดือนครับพี่เดือนอยากให้ฝากถึงเกษตรกรทางบ้านนิดนึงครับสุดท้ายครับ
ค่ะ ไม้พยุงไม้หงคือไม้หงลี่ของบริษัทหงหมูนี่นะคะ ช่วยแก้ปัญหาหนี้สิน ของเกษตรกรได้นะคะ ได้ดีมากด้วย เพียงแต่ว่าพวกคุณอดทนสักนิดหนึ่ง เราทำนามาเป็น10 ปี หนี้เรายังไม่ยุบเลยค่ะ
ใช่
มันมีแต่พอกขึ้น ทุกคราวที่เราทำนา คือทุกคราวเลย ไม่มีคนไหนที่ว่ามาบ่นว่าโอ้ยได้ข้าวดี ได้เงินเป็นแสนเป็นล้าน ไม่มีค่ะ มีแต่เป็นหนี้ขึ้น ช่วยฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับพี่ใหญ่ครับพี่ใหญ่ดูแลผมฝากดูแลในเรื่องของเอกสารทุกอย่างนะฮะในการที่จะดูแลทั้งส่วนนี้ด้วยนะครับทั้งพี่เดือนด้วยประสานกันนะฮะถ้ายังไงก็แล้วแต่ครบ3 ปีเนี่ยเราจะเริ่มขึ้นทะเบียนแปลงปลูก จริงๆเพื่อการส่งออกนะฮะมันจะมีใบที่ออกมาโดยไซเตสประเทศไทยเขาต้องประทับตาเรียบร้อยใบนี้สำคัญมากที่จะใช้ในการที่จะส่งออกไปต่างประเทศนะครับในอนาคตเรื่องตลาดนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะแต่ว่าเรื่องของการปลูกให้โตอย่างนี้ก็ไม่ต้องห่วงเลย สิ่งที่ต้องรออย่างเดียวคือรอเวลา <laughs> อย่างเดียว ถ้าหน้าไม้ถึง 10 เมตร 10 นิ้วนะฮะ 10 นิ้วประมาณนี้ ถ้า 10 นิ้วเมื่อไหร่นี่คือขายได้เลยทันทีนะครับ สุดท้ายนะครับ ขอบคุณท่านทุกท่านนะครับ ที่กรุณาให้เกียรตินะครับ มาดูในรายการเราวันนี้นะครับ ให้นำข้อมูลดีๆ ส่งให้กับเกษตรกรทางบ้านได้รับชมรับฟังกันนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เดิมบางนางบวชต่อนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ